เราเป็นช่างสักเนอะเราก็รู้สึกอยากให้ลูกค้าได้งานที่ดีของเรากลับไปอืมบางทีแบบเหมือนกว่าเขาจะจองคิวมาได้เนอะคิวที่ร้านมันก็จะค่อนข้างนานเราก็เลยตั้งใจที่จะให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ ชื่อมาย ณัชชา เจริญโชคกิตินะคะ ก็เป็นช่างสักอยู่ที่ร้าน wine tattoo studio ค่ะ ส่วนใหญ่มันจะมีสองแบบคือลูกค้าเนี่ยเขามีตำแหน่งที่อยากได้อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าต้องออกแบบอะเราก็ต้องออกแบบให้มันเข้ากับพื้นที่นั้น หรืออย่างที่สองคือมีลาย แต่ว่าไม่ไม่รู้จะสักตรงไหน เราก็ต้องดูองค์ประกอบของลายให้มันเข้ากับพื้นที่ตรงนั้นเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ต้องเอาลายเนี่ยไปดาบลงผิวคน ก็คือเราก็จะให้ลูกค้าดูก่อนว่าอยากสักตำแหน่งนี้นะ เราก็จะเอาขนาดมาให้เลือกประมาณสามไซส์ เออว่าว่าเลือกไซส์ไหน เสร็จแล้วเราก็ดาบลงผิว แล้วก็เริ่มสัก อืม การสักเนี่ยเวลาเข็มลงไปอ่ะ มันก็จะควรไม่เกินสองมิล อืม ลงไปใต้ชั้นผิวหนัง ถ้าในเรื่องของการเตรียมตัวของคนที่มาสักเนอะ ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เยอะ อืม แล้วก็สวมเสื้อผ้าสีเข้ม หรือว่าเสื้อผ้าที่มันเหมาะกับตำแหน่งที่จะสัก อืม ใช่ แล้วก็ควรที่จะทานข้าวมาก่อน เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเป็นลมได้ จริงๆอ่ะ ผิวค่อนข้างมีผลมาก ทีนี้คือถ้าผิวที่มันไม่แห้งกร้านหรือว่าผิวที่สุขภาพดีอ่ะ มันจะทำให้สักติดได้ง่ายกว่า ผิวที่มันค่อนข้างแห้งหรือว่าด้าน แต่ในเรื่องของสีผิวอ่ะ มีส่วนไหมก็มีส่วนในเรื่องของการสักสี ขาวดำมันจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก แต่การสักสีเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสีผิวเราด้วย เพราะว่าเวลาเราสักไปใช่ไหม สีอะหมึกอะมันจะเข้าไปใต้ชั้นผิวหนังเวลามันลอกออกมาแล้วอะ แล้วมันก็จะมีผิวหนังอีกชั้นอะคุมไว้อยู่ด้านนอกเหมือนเคลือบเอาไว้ ฉะนั้นน่ะสีจะสดหรือไม่สดอะมันก็ขึ้นอยู่กับสีผิวเราด้วย อย่างถ้าคนที่สีผิวค่อนข้างเข้ม เวลาสักไปอะสีที่สักมันก็อาจจะไม่ได้สดมาก มันจะมีความหม่นอยู่ด้วยค่ะ คือเหมือนพอเราสักไปนานๆเนี่ย ระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่ะมันจะไปทำปฏิกิริยากับเม็ดสีส่วนเกิน มันก็จะค่อยๆย่อยสลายไป มันเลยทำให้สีอ่ะมันจางอ่ะอย่างที่สองก็คือแดด ถ้าเราตากแดดเยอะ มันก็จะทำให้สีจางด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดจะล่นวิธีก็คืออย่าตากแดดเยอะ แล้วก็บำรุงผิวให้ดี หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือก็ต้องมาคอยเติม แต่ว่าถ้าจะเติมมากน้อยแค่ไหนอ่ะก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราเลย อยากแนะนำในเรื่องของลายที่จะสักอ่ะควรจะแบบเหมือนคิดให้ดีก่อน หรือว่าการเลือกร้านสไตล์งานของช่าง เออว่าแบบงานนี้ลายที่จะสักอ่ะมันเหมาะกับตัวงานนี้ไหม เพราะว่าช่างแต่ละคนอ่ะก็จะถนัดไม่เหมือนกัน จริงๆมันก็จะเป็นทุกลายที่เราออกแบบเอง เออคือที่ร้านมันจะมีทั้งลายที่ลูกค้านำแบบมาใช่ไหม กับลายที่เราออกแบบเอง ลายทุกงานที่เราออกแบบเองเราก็จะรู้สึกภูมิใจทุกงานเลย การทำอาชีพเนี้ย เราก็ค่อนข้างเหมือนได้วาดรูปเนาะ เหมือนเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำพร้อมกับว่าได้เงินด้วยเนาะ เออทีเนี้ยเราก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ลูกค้าได้งานที่เราตั้งใจทำ มันก็เหมือนเป็นผลงานของเราเนาะที่ติดตัวคนอื่นเขาไป ประมาณนั้นเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำให้มันดีเท่าที่จะทำได้